นี่ เดี๋ยวเอาไปสู้กับโอมพวัตเขาหน่อย เดี๋ยวไปลงสนามแข่งกับโอมพวัต ชื่นใจ
ใช่เขาจะแบบเขาจะแบบไม่ได้อะไร พอไม่มีแฟนเหรอเขาจะเริ่มแบบ
มันเป็นอันนี้อยู่แล้วมันเป็นของบริจาคอะ
4 ฉาก 2 cut 1 take 1ได้จ่ายเอ็นสเล
ลงสมัครผู้ใหญ่บ้านไม่เห็นบอกกันเลย
บอกไปแล้วมันช่วยอะไรกู แค่ช่วยขนของมาบริจาคมึงยังบ่นไม่หยุด
เอาก็ไหนนะบอกไม่ให้ผมมีความลับกับน้าไง
เอ็นสเลจ้า
อยู่กับน้าเพ้งครับ คิวแรกครับวันนี้ ผ่านไปกี่คิวแล้ว อันนี้คิว2แล้วมัน แต่วันนี้พี่ม่อนมีคิวเดียวอิจฉาเวอร์
มีซีนเดียว วันนี้ยังไม่ใช่วันของผม ให้เขาแสดงละครเวทีไปก่อน เรายังไม่ขึ้นคอนเสิร์ต ปรากฏค่าทีม
นี่เดี๋ยวเอาไปสู้กับโอมพวัตเขาหน่อย เดี๋ยวไปลงสนามแข่งกับโอมพวัต
เดี๋ยวเขาจะตอบว่าอะไร
เลย
cut 1 take 3
And action
อ้าวทำไมอ่ะในเมื่อมึงก็ชอบเหมือนกัน
ไอ้เราวะ มันไฟได้กว่านี้เมื่อกี้ถูกต้องแล้วกูอยาก test อะไรก็ test ว่ามึงชอบผู้ชาย จักกันแล้วมึงชอบกูหรือเปล่า
โอเค
เสียงอย่ามึงอยู่ในเสียงตกห้ามทำไมอ่ะในเมื่อมึงก็ชอบเหมือนกัน มองตาไว้ก่อนมองก่อนมองก่อนแล้วค่อยแบบ จะเข้าไป นะ
cut 3 take 6ต้องมีเอ็นสเลจ้า
เราว่าเขาต้องรู้อะไรกับเราแน่ๆ
ได้ แต่มึงต้องหายโกรธก่อน
งั้นคุณห้ามทำแบบนั้นอีก
ห้ามทำไม เมื่อมึงก็ชอบไม่ใช่เหรอ
ใช้จังหวะพอผลักเขาอะเมื่อกี้ผลักดีละแต่แค่แบบเมื่อกี้มึง
เร็วไป
ไม่มี
โอเคโอเคค่อยๆเข้า
ใช่ค่อยๆเข้า
ห้ามทำไมล่ะในเมื่อมึงก็ชอบเหมือนกัน
เฮ้ยลาวา
โทษทีว่ะเพื่อน กูลืมมึงไปเลยอ่ะ เอ้า เหนื่อยมาก
ถ่ายกี่ซีนอ่ะ
ไม่ได้เหนื่อยถ่ายนะเหนื่อยมาเนี่ย ไม่เพราะว่าเรามาไกลแล้วก็ต้องไปงานต่อแต่ว่าวันนี้เขาเรียกว่า มาสัมผัสบรรยากาศกองก่อน ใช่เขาเรียกว่ามา warm วันนี้มาน้อยแต่มานะ ครับ
เอาแค่นิดเดียว
อะไรแบบนึงด้วยอะไรแบบไหนลูกอะไรแบบไหนลูก
น้องไห้เก่งกว่าพี่อ่ะ ใช่ไหมเล่นขอตัวเดียว เก่งมาก
โอเคเงียบนะครับพร้อม sound
cut 4 take 3
and action.
มีควายด้วยมีควายด้วยมีควาย
ทีนี่ทำไมแบบเขาไม่มีแผนไม่ยอมบอกมึงไงว่าแบบจะตามไปเสือกนี่
อ่ะรถนะเพลงขับไป
ใส่ใจนะคุณไงคนในครอบครัวกู
คุณไม่ได้ใส่ใจนะคุณหรอก คุณแค่คนอยากรู้อยากเห็นคน
ไม่เติมน้ำมันเลยมาเลย
เป็นเรื่องเลยทีนี้
รถแบบมีน้ำมัน
เฮ้ย
หมดทาน เห็นว่ะ คอนเทนต์เข้าอีกแล้ว รถไม่ติด แต่ไม่เอานะคอนเทนต์แบบนี้ไม่อยากได้
ไม่เป็นไรอันนี้ดับเครื่อง
ประสานที่สองครับ
ทำเป็นคนดีไม่ได้แค่ไม่อยากเสือกมันนี่หว่า ชาวบ้าน
โอ๊ยเล็บ เรียกมึงชื่ออะไรวะ
เรียกตัวเอง